สวัสดีครับ สวัสดีครับสายลาครับผมมื้อนี้ มาต่อนกคือเก่าครับผม มื้อนี้เอาเจ้าด่างออกมานะครับนะ กำลัง แซมพะเนียดแล้วครับผม ครับเจ้าด่างครับผม บ่ได้ออกโดนได้ยันพ้นลืม วีซ่าฝึกดูครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับผม นี่แหละครับผม แซมแล้วก็ ได้ยินนกฮ้องผมก็ว่าผมสิใส่หนีเนาะครับเนาะ สิใส่ตัวนี้แหละ แต่ใบมันคนละสีเนาะครับเนาะ จะสิเป็นอย่างไรก็ค่อยมาลุ้นมาชมกัน เด้อครับผม ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม แล้วครับ ได้เอาจะด่างขึ้นแล้วครับผม มาต่อนกคือเก่าครับผม ได้คันเรื่อยๆอยู่ครับ เอามาฝึกครับฝึกเรื่อยๆครับ นะครับเจ้าดังเนาะครับเนาะ ฝึกเรื่อยๆ ยันบ่ได้เอามาโดนนะครับสองอาทิตย์สามอาทิตย์ มีแต่เจ้าบุญรอดเนาะครับเนาะ เบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ มากับไม้ไอ้ เหนียวคือเก่าครับผมไม้เหนียว จักสิไปหม้องใด มาไม้เหนียวครับ มาลองเบิ่ง ว่าสิโอเคบ่ เดี๋ยวลองเบิ่งจักชั่วโมงหนึ่งผมก็สิไปย่างใหม่ครับ ตอนนี้ผมมาก็สามโมง สี่โมงห้าโมงย่างอีกใหม่หนึ่งครับผม คิดว่าในใจนะครับ ขันอยู่ครับขันเรื่อยๆอยู่ครับ ผมว่าแต่สิบ่เซาขันติว่าแต่สิบ่ขันติ บ่ได้เอาออกมาโดนบัดนี้ครับ แต่ว่าใบไม้ที่ผมใส่เนาะคนละสีกับต้นไม้ที่ใส่แห้งที่เอา ใบไม้ที่เพียด พะเนียดมาครับ คนละสีกับต้นไม้เลยบัดนี้ คือบ่เนาะ อ้าวออกมาฝึกนกไปในตัวครับ อยู่บ้านหลายกระเซ็ง มีนกสีขาวสีหล่นบ่ครับ เอิ้นเป็นบ่เอา ลมแห้งแต่เนาะบัดนี้เนาะ ตอนมาคือบ่มีลมแต่ คือมิดซีรีแต่บัดนี้เอ้า เขาบ่ฮ้องใส่บ่หรือจั่งใด เออขันอยู่ ลมแห้งแต่เนาะมาอีกแล้วบัดนี้ บ่ได้ยินฮอดเสียงนกบัดลมแรงโพด เอาเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิ สิเบิ่งก่อนว่ามันสิขันโดนปานใดเนาะครับเนาะถ้าบ่คือก็สิย้ายหม้องเนาะครับเนาะ นี่ครับผมย้ายมาเป็นไม้ที่สี่แล้วครับ ขันมาได้ก็บ่มีเสียงตอบรับนี่มีตัวนี้อยู่กำลังคู่ใส่กันอยู่ครับ ทั้งคู่ทั้งเหลียงนะครับแถวด่างเนาะครับเนาะ บ่ได้ยินนะครับผมนั่งอยู่ไกลเติบ หันคู่แล้ว หัน หัน แถวด่างนี่ถ้านกบ่เข้าใกล้บ่ค่อยคู่เด้อครับ เอานะ ได้ยินบ่ครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างในครับ มาสามสี่หม่องมีหม่องนี้คันใส่ใส่กัน โอ้ย สามสิได้แต่ละคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้เรียกใส่กันแล้วครับทั้งหลังก็เรียก นะครับผมเอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยว ติดตามรับชมกันยาวๆครับผม
ครับผม เอาลงแล้วครับไปธุระแต่ว่า มันคือลั่นแต่จังใดผมยังงงอยู่นี่ นี่ เอาโอ้นี่ขน อือ นี่ขนครับผม เดี๋ยวลูกจ้ะ เอาครับแค่นี้แหละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับด้วย เพื่อได้มีแห้งเป็นคลิปคลิป ต่อๆไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
นั่นครับ นางอยู่ในงาปะงาไตเนาะครับเนาะ ปะเนียดตบผาด นางอยู่หางาตดปวดนะครับผม